ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สาขาบางมูลนาก ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งห้าห้าทับสองหก ถนนประเวศเหนือ ตำบลบางมูลนาก อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร บริหารงานโดย นายธนานันท์ นพพิบูลย์ ให้บริการการเงินครบวงจร ครอบคลุม สิบ ตำบล เปิดให้บริการจันทร์ถึงศุกร์ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที จนถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ให้บริการต่อเนื่อง โดยไม่หยุดพักเที่ยง ผู้ใช้บริการสามารถเดินทางมารับบริการได้สะดวก โดยรถประจำทาง รถไฟ รถส่วนตัว หรือรถรับจ้าง สามารถมองเห็นป้ายสัญลักษณ์ จุดให้บริการของธนาคารได้อย่างชัดเจน ธกส.สาขาบางมูลนาก มีลานจอดรถยนต์ รถจักรยานยนต์ มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอำนวยความสะดวกตลอดเวลาที่มารับบริการ มีป้ายเตือนอันตรายต่างๆ สามารถมองเห็นได้ชัดเจน ผู้พิการสามารถเข้าถึงจุดบริการได้ง่าย มีจุดจอดรถสำหรับคนพิการ คนชรา สตรีมีครรภ์ มีห้องน้ำสำหรับคนพิการ และสัญญาณสำหรับขอความช่วยเหลือ มีพื้นที่สีเขียวเพื่อการพักผ่อนภายนอกอาคาร ส่วนภายในนั้นมีการติดตั้งระบบไฟฟ้าแสงสว่างที่เพียงพอ มีการจัดวางเอกสารให้ลูกค้าสามารถหยิบใช้ได้สะดวก มีมุมบริการสำหรับน้ำดื่ม บริการกาแฟ และอินเทอร์เน็ต ไวไฟ มีห้องน้ำสะอาด ถูกสุขลักษณะ แยกห้องน้ำชายหญิง และห้องน้ำผู้พิการไว้อย่างชัดเจน พร้อมทั้งมอบหมายให้พนักงานทำความสะอาดห้องน้ำเป็นประจำ ได้กำหนดให้พื้นที่ภายในอาคารสำนักงาน และพื้นที่ภายนอกอาคารทั้งหมด เป็นพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ การรับบริการจุดแรกรับบริการนั้นมีการจัดระบบคิวให้บริการอย่างเป็นธรรม มีบริการอย่างรวดเร็วถูกต้อง และมีการสำรวจความพึงพอใจของลูกค้าที่มาใช้บริการ เพื่อนำไปปรับปรุงบริการให้ดีอย่างต่อเนื่อง งานบริการตามภารกิจหลัก หนึ่ง งานบริการทางธุรกรรมทางการเงิน ผ่านเคาน์เตอร์ธนาคารเช่น เปิดบัญชีฝาก ถอน โอน ทำบัตร เอ ที เอ็ม ชำระเงินกู้ รวมไปถึงการชำระสินค้าและบริการ สอง งานบริการด้านสินเชื่อ แบ่งออกเป็น งานให้บริการลูกค้าภายในอาคารสำนักงานเช่น งานรับขึ้นทะเบียนลูกค้า งานจัดทำสัญญาเงินกู้ และปรึกษาปัญหาหนี้นอกระบบ งานที่ให้บริการภายนอกสำนักงาน มีการออกปฏิบัติงานตามชุมชนและบ้านเรือนของลูกค้า ให้บริการจัดทำสัญญาเงินกู้ งานอบรมให้ความรู้ทางการเกษตร การส่งเสริมการตลาด ตลอดจนการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกร เพื่อให้บริการประชาชนได้อย่างรวดเร็ว เรามีบริการแบบออนไลน์ เพื่อให้เข้ากับยุคสมัยปัจจุบันเช่น การฝากเงิน ถอนเงิน ผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิส ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เฉพาะ เซเว่น อีเลฟเว่น แอปพลิเคชัน บี เอ เอ ซี Mobile การแจ้งเตือนการเคลื่อนไหวของบัญชีเงินฝาก ด้วยบริการ เอส เอ็ม เอส Alert ธกส.สาขาบางบุญนาค มีความโดดเด่นในการให้บริการลูกค้า ดุจญาติมิตร ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่อยู่ใกล้ หรืออยู่ไกล พร้อมให้ความช่วยเหลือลูกค้า ให้คำแนะนำ วิเคราะห์สนับสนุนเงินทุน และให้คำปรึกษาทางด้านการเงิน และยังมีระบบฟังเสียงของลูกค้า เพื่อให้ข้อมูลผลิตภัณฑ์ และการบริการ ความช่วยเหลือในด้านต่างๆ พนักงานให้บริการด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใส ให้คำแนะนำความถูกต้อง รวดเร็วและตอบข้อซักถาม ให้คำปรึกษาอย่างเต็มใจ บริการเสร็จสรรพณจุดเดียว สร้างความพึงพอใจ และความประทับใจให้กับผู้มาใช้บริการ บัดนี้เราพร้อมแล้วที่จะเข้าสู่ศูนย์ราชการสะดวกสู่ความเป็นเลิศ